เขายังไม่เห็นมา แต่ก่อนนะอูอันอูอีคนซับปะลียังจะอีได้จะได้ จุบันเมาแล้วบ่เอาปั้นแต่ จุบันเมาแล้วบ่เอาปั้นแต่เอาฮือแน่ๆว่าไปรักมีไผ่ นั่งเลยเสียงอกเสียงใจพอไปไกลๆไปละเว้ยไปละว่า ไปละเว้ยไปละว่าไปละเว้ยไปละว่าไปเลยแล้วบ่ต้องปิกมา ไปเลยแล้วบ่ต้องปิกมาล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 าไปเลยไปละว่าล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 า ส่องกระจกและสวยไม่อายใคร น่ารักจะตายแล้วไม่มาอุ้มเรา แปลกจริงหรือว่าชอบของเก่าโดนอุ้มงี่เง่าถ้าไม่เมาก็บ้า อยากโดนอุ้มหนูอยากโดนอุ้ม หนูอยากโดนอุ้มหนูอยากโดนอุ้ม เจ๊สับปะเจ๊กันโดนอุ้มนะคะ อยากโดนอุ้ม
ค่ะ Ja, natuurlijk. Ja, heel veel. Ja. Jullie wel zo vragen, dus wij met de
ครับผมก็สวัสดีนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สำหรับงาน
มาริยาสุวรรณภูมิค่ะ
ปริญญาสุวรรณภูมินะฮะ
ทำรายการสุวรรณภูมิโชว์ค่ะ
อ๋อครับผมนะครับยินดี
ค่ะคุณทัตพลก็เดี๋ยวเข้าไปดูได้นะคะ youtube.com suwannaphoomshow
ครับผม ครับ
ก็มีอัดอยู่เรื่อยๆนะคะค่ะ
อันนี้คงจะพลาดไม่ได้ต้องไปดูแน่นอนฮะจริงๆ
อ๋อ
คนชอบเล่นเน็ตด้วย
อ๋อใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดอยากเจอทัตพลก็ต้องคลิกฮะทอทหารเนี่ยอากาศต่อเต่าแล้วจะขึ้นทัตพลของภูมิทันที
อ๋อง่ายเลย
ผลงานเพียบเลยครับยูทูบครับ
โอ้ยค่ะเข้าไปชมแน่นอนเมื่อกี้ที่บอกว่าท่านผู้ชมไว้นะคะว่าก็มีโฆษณาว่าเขี้ยวเสน่ห์นะคะเดี๋ยวก็เลยบอกว่าคุณทัตพลเดี๋ยวขอดูเขี้ยวหน่อยว่ามีจริงหรือเปล่า ดูสิคะตรงไหน นะคะอ๋อ
สองเที่ยวครับผม
สองข้างเลยนะคะ
นะฮะพ่อให้มาครับ
น่ากลัวนะคะสองข้างนี่เหมือนอะไร
นะ แต่ไม่ดุนะครับ
อ๋อโอเคค่ะค่ะได้ชมแล้วนะคะและดิฉันก็นำเพลงมา ฝากด้วยนะคะของคุณทัตพลเองเชิญชมเลยค่ะ
ครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ
เยี่ยม
วันนี้นักร้องโสดเนี่ยวันนี้แฟนเพลงโสดหรือเปล่าครับโสดโสดเฉพาะตอนนี้นะอ่ะใครมีหอยลุกขึ้นมาเร็วมาจี่หอยกันหน่อยเร็ว เฮ้เฮ้ เชื่อ กันนั่นสั่งสรรค์กันทุกวันในเวลาว่างๆมาแก้ม บรรยากาศอยู่เหนือหลายคนมาเธอเล่นอยู่มันเย็นได้พักผ่อนเราเด็กๆอยู่บ้านของแก้มอยู่ประมาณให้กันเร็วล้อเลียบตามแคมน้ำแคมน้องก็มีของมากินเป็นอาหาร หอยปากโอ้โห เชื่อมันเป็นตัวมากัดก็เขาในนามันเป็นตัวมากัดก็เขาในนาอ่ะดูหอยคนเดิม เชื่อ มาเลย เอ้าจับขึ้นมาใส่ตะกร้าเต็มหาบมาซอยกันตาบมากินหอยอาเปียและก็ยังแถมกับแก้มอย่างนี้โอ้โหมันแซ่บอีหลีเราหอยจีแก้มเรารู้แล้วทำไมกิ๊กเยอะ ดูจากท่าเต้นซะก่อน คล้อยไปฟ้าเป็นลายดอกสอนลำก่อนฟอนแฮมตา
จะมองหามองเห็นก็เป็นเพียง ในความฝันยามฉันล้มตัวนอน พอตื่นมาพักพบกับความหมายยังหายใจเนื้อตัวยังเผาร้อนยังมีว่าเพียงดวงตะวันร้อนจะมัวนอนนิ่งเฉย อยู่ทำไมช่วยตะโกนหน่อย
เดี๋ยวเรืออีโปงหมด ตอนนี้ศิลปินเข้ามารออยู่แล้ว เอาอยากเจอหรือยังล่ะ อยากเจองั้นรอสักครู่ช่วงนี้ขอให้ท่านมีความสุขนะครับสำหรับผมทัตพลหอมวงศ์ก็คงจะรับใช้ท่านแต่เพียงเท่านี้โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับขอบคุณสำหรับแรงใจน้ำใจทุกท่านขอให้ท่านมีความสุขในค่ำคืนนี้และในทุกๆคืนในทุกๆวันนะครับผมขอให้ท่านโชคดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีพี่ชายครับ สวัสดีทุกท่านครับ ดัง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  กรุงธนบุรี นามนี้ดังไปทั่วถิ่นสมเด็จพระเจ้า ตากสิน ยิ่งใหญ่ป้องไทยเรื่อยมา เกริกก้องเกรียงไกร วงเวียนใหญ่ผ่านไปบูชา พระโสกนิกรทั่วลา ต่างเข้ามา ขอ พรธนบุรี ยังมีลูกดี คนหนึ่งเสียใจเสียอย่างสุดซึ้ง หวังพึ่งจึงมาเว้าวอน แฟนลูกนี้หายอยู่โรงงานใหญ่จากไป จับจร ตามหาทั่วตรอกซอกซอนจากที่นอนไม่หวน มา น้องไปอยู่ไหน รู้ไหมใจพี่จะขาดนั่งรถอุบลโคราชประกาศหวังพบน้องนา ตอนนี้ใจลูกแทบสิ้น หวังพึ่งองค์พ่อตากสินนี่ตัวอย่างที่ดี คืนถิ่นสงสาร บนพวงมาลัยร้อยพวงใหญ่วางไว้บนพาน7 วันอันนี้รูปแหวนละไม่กลับบ้านห้องนอนครับกราบขอบคุณมาก โอ้โหขอบคุณพี่ชามากครับขอบคุณครับ ธนบุรี ตอนนี้ใจลูกแทบสิ้น หวังพึ่งองค์พ่อตากเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยให้แฟนคืนถิ่นสงสาร บนพวง สวัสดีครับ สบายดีกันอยู่ไหม ไม่สบายจะมากันเหรอ ถามโง่โง่ เอ้ยนี่ฮอลแลนด์นะครับ เมื่อ7 ปีที่แล้วใครเคยให้กำลังใจรุ่งบ้างยกมือหน่อยครับ ที่งานวัดนะครับ7 ปีผ่านไปไวเหมือนโกหกครับรูปร่างก็เปลี่ยนไปครับ โอ้แล้วใส่ชุดมาวันนี้นะแหมเหมือนสมัครสสเลยเว้ย ไม่ว่ากันเนาะไม่ว่ากันเนาะ รูปร่างเปลี่ยนไปแต่ใจยังคง เดิม โอ้ยขึ้นได้20แล้วลุงเอ้ย ยังไงก็ฝากเรียนมิตรรักแฟนเพลงไว้พี่น้องเรานะครับรุ่งสุริยาก็ใช้ตังค์เป็นนะ ส่งค่ารถค่าตรงค่าตั๋วกันบ้าง กว่าจะบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาได้โอ้โหลำบากลำบนพี่น้องครับเป็นครั้งที่สองที่ได้มาเจอกันบรรยากาศแบบเป็นกันเองจ้ะรุ่งสุริยานะครับเมื่อสักครู่นี้เดินผ่านโอ้โหเจอแฟนคลับปั๊บบอกกุ้งสุธิราช อาจจะสับสนกันนิดหน่อยนะครับรุ่งกับกุ้งรุ่งนะครับจากพี่ชายที่น่ารักนะครับพี่ทัศน์ผลหอมพระวงศ์นะครับผมโอ้โหเดี๋ยวคุยกันนะพี่นะขอบคุณมากครับเอาปรบมือให้พี่ทัศน์พงศ์อีกครั้งหนึ่งคนนี้คนหล่อนะครับเป็นรุ่นพี่รุ่น เปลี่ยนความสัมพันธ์ชั่วคืนเปลี่ยนเป็นรัก ที่ยั่งยืน ให้แฟนเพลงตลอดไป ขอบคุณครับ จัดเลย ส่งความรักให้แก่กัน